อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายมุฮัมมัดไอมัน
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนพิชาจูนีพวกเราตัวแทนนักเรียนชมรม BTB Studio
วันนี้พวกเราจะมาประชาสัมพันธ์ปฏิทินกิจกรรมตลาดหนูน้อยประจำปีการศึกษา 2566 ในวันศุกร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 ที่โรงเรียนบ้านเราซึ่งภายในกิจกรรมประกอบไปด้วยกิจกรรมดังนี้
1. กิจกรรมตลาดนัดหนูน้อยนักเรียนโรงเรียนบ้านราบา 2. กิจกรรมตลาดชาวบ้าน
การทำขนมอาก้อขนมขึ้นชื่อของจังหวัดนราธิวาส
3. กิจกรรมการแสดงของนักเรียน
ชุดอนุบาล มีคัพเค้ก หอมหอมอร่อยอร่อย และก็มีเบอร์เกอร์จิ๋วเนื้อแน่นๆ ซอสเยิ้มๆ และมาอุดหนุนด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เต้งเกะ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 สวัสดีครับบุกน้องปหนึ่งบุกน้องปหนึ่งไข่ลูกชิ้นน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำผลไม้ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนที่บุกน้องปหนึ่งด้วยนะคะ มากันเยอะๆด้วยนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะพวกเรามาจากป.3ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน ร้านของเรามีท็อปปิ้งต่างๆไม่ว่าจะเป็น คุกกี้ปีโป้เยลลี่ผัดมะพร้าวมาเชลโล่ขนมต่างๆและมีท็อปปิ้งมากมายจากการในวันศุกร์นี้
วันนี้คุณดื่มน้ำยังคะ ใส่ชั้นป.3 มีน้ำหวานเย็นชื่นใจอ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือน้ำมะพร้าวเด้งดึงอย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ พุดดิ้งดึงดึงนมสดสตรอเบอรี่อร่อยหอมหวานสตรอเบอรี่ชื่นคอไม่ใส่วัตถุกันเสีย เจอกันได้ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ช่วยกันมาอุดหนุนเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของสายชั้นป.5 วันนี้พวกเราจะมาเชิญชวนพี่ๆน้องๆมาชิมข้าวแกงร้านของเรา ที่มีชื่อว่ายำปากแตกได้ ร้านของเราจะเน้นขายยำมาอุดหนุนร้านยำปากแตกเยอะๆนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนสายชั้นป.6 วันนี้มาแนะนำร้านโกหกตอแหล ขอเรียนเชิญทุกๆท่านมาช็อปมาชิมได้เลยค่ะ
ร้านของเรามีทั้งของคาวและของหวานนะคะ
ราคาถูกสบายกระเป๋าค่ะ
การันตีว่าอร่อยและสดชื่นแน่นอนค่ะ
อย่าลืมมากันเด้อ ป.6 ตอแหลยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากมัธยมศึกษาปีที่ 1 สายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จะเปิดบูธขายน้ำแข็งใส ซึ่งน้ำแข็งใสที่เราจะขายนั้นมีอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 คือถ้วยเล็กราคา 1 เหรียญ แบบที่ 2 คือถ้วยใหญ่เหมาราคา 2 เหรียญ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆหนูๆนะครับ มาอุดหนุน ร้านน้ำแข็งใสของพวกเราด้วยนะครับ ความร้อนนะครับอาจจะทำให้น้ำแข็งใสของพวกเราละลายนะครับ แต่ความน่ารักของเธอทำให้หัวใจของผมละลายได้เลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พวกเราเป็นตัวแทนจากสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่2
ชื่อร้านมิกปาร์ตี้บุฟเฟ่ของทอด
เขย่าเครื่อง วัตถุดิบจะมีไส้กรอกเฟรนช์ฟรายนักเก็ตและไก่ทอด
สำหรับผงเขย่าเครื่องจะมีปาปริก้าบาร์บีคิวสาหร่ายต้มยำ
และมีซอสมายองเนสชีสให้ลูกค้าเลือกตามใจชอบ
ก็มีถ้วยขนาดเล็กขนาดใหญ่ให้ลูกค้าเลือกตามใจ
มาอุดหนุนร้านมิกปาร์ตี้บุฟเฟ่ของทอดเขย่าเครื่องกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพวกผมจากโรงเรียนบ้านตาบาวันศุกร์นี้พวกผมจะมาขายตลาดนัดที่โรงเรียนบ้านตาบา แล้วก็พวกผมก็มี อาหารที่จะมานำขายที่โรงเรียนบ้านตาบาก็ 4 อย่างครับ มี 1นมเหนียว 2 เครป 3ไก่ชุบแป้งทอดกับปีกไก่ ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็พวกผมก็ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากบูธม.3 วันนี้บูธม.3 จะมาขายชาบูชาใจ พร้อมที่จะใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอน
เนื้อจุ่มคล้ายชาบู ส่วนเนื้อคู่คืออยู่เท่านั้น
ถ้าลูกค้าเหนื่อยล้าชาบูพวกพี่จะเยียวยาทุกสิ่ง และราคานะครับจะเริ่มต้นที่
เงินไทยเราจะเริ่มต้นที่ 5 บาท ส่วนเงินมาเลเราจะเริ่มต้นที่ 7 บาท
และวัตถุดิบมีมากมายให้ลูกค้าเลือกต้องมาเลือกที่บูธม.3 และบูธม.3 จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับลูกค้าทุกคน ถ้าอยากรู้ต้องมาที่บูธม.3
สุดท้ายนี้พวกเราขอจบไปด้วยคำว่า
อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ บูธนี้เป็นบูธของนักเรียนประชารัฐ พวกเราจะมาขายส้มตำปาปายาปักป๊อก และหัวเกรียบทอดสมรเด้งๆค่ะ
เชิญมาชมและมาซื้อได้ที่บูธของพวกเรา ในกิจกรรมตลาดนัดหนูน้อย ในวันที่ 8 มีนาคม พศ 2567 รับรองความอร่อยและฝีมือลีลาของพวกเราได้เลยค่ะ
ขอบคุณ
อย่าลืมมาร่วมรับชมกิจกรรมตลาดนัดหนูน้อย ประจำปีการศึกษา 2566 ผ่านเพจโรงเรียนบ้านตาบาทูเดย์